โหเชี่ยจาก สิบสอง บาทมาเหลือ ยี่สิบห้า สตางค์อ่ะ พูดง่ายๆคือถ้าใครลงทุนกับหุ้น JKN หนึ่ง ล้านนะครับ ตอนนี้จะเหลือประมาณ สองหมื่น บาท ลองคิดดูว่าถ้าเกิดกับเงินเก็บก้อนสุดท้ายในชีวิตของเรา เจองี้คือหน้าชา และล่าสุดครับ JKN ก็เพิ่งจะถูกระงับการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยไป ช่วงนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะเห็นข่าวตามโซเชียลนะครับที่ว่า JKN ล้มละลาย JKN ยื่นศาลล้มละลาย อะไรทำนองนี้ คือเอาสั้นๆง่ายๆเลยเขายังไม่ได้ล้มละลาย มันเป็นการยื่นต่อศาลล้มละลายกลางจริงๆครับ แต่มันเป็นการยื่นฟื้นฟูกิจการ ซึ่งถ้าทำสำเร็จก็อาจจะกลับมาได้ เอ่อ มั้ง คือถ้าดูจากราคาหุ้นที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มันดูเหมือนว่าตลาดหุ้นแล้วก็นักลงทุนแทบจะหมดความเชื่อมั่นไปแล้วด้วย อ่ะ แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงเดี๋ยวประธานเหมียวสรุปแบบแมวๆให้ฟังกันในคลิปนี้ครับ
และนี่คือช่องประธานเหมียว สรุปเรื่องลงทุนให้คุณเข้าใจแบบแมวๆ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ประธานเหมียวกันด้วยนะ หรือใครที่อยากจะ support กันนะครับ ก็สามารถยื่นใบสมัครเข้ามาเป็นประชาชนของประเทศเหมียวแลนด์กันได้ แค่เดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
เอาจริงๆ ตอนแรกคิดว่าปีนี้จะไม่ได้พูดเรื่อง JKN อีกแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วนะครับ จริงๆ เคสของ JKN ดูเหมือนจะเลือกช่วงประกาศยื่นศาลล้มละลาย ได้แบบเหมาะเจาะมาก หลังจากคุยกับเจ้าหนี้หุ้นกู้รายแรกผ่านไป กำลังจะออกงบการเงินไตรมาส สาม ของปีนี้ ซึ่งพอออกมาก็อย่างที่เราเห็นล่าสุดเลยคือว่า แม้บริษัทจะมีกำไรอยู่ แต่เงินสดก็ยังขาดมือ แถมผู้สอบบัญชีก็ไม่มีความเห็นต่องบการเงินด้วย เรื่องราวของหุ้น JKN นี่เราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ เอ ย้อนกลับไปหน่อยแล้วกันครับ คือหลังจากวิกฤตโควิดเกิดขึ้นอะตลาดหุ้นไทยอะพุ่งแบบรวดเร็วมากเลยตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีหุ้นตัวหนึ่งที่ราคาพุ่งรวดเร็วไปตามนั้นด้วย ก็คือหุ้น JKN ราคาหุ้นครับวิ่งจากราวๆ สี่ บาท ไปทำจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาท คนซื้อหุ้นไปช่วงโควิดนี่โอ้อู้ฟู่เลย รวมถึงผู้บริหารและก็ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ก็เดินหน้าออกรายการแสดงวิสัยทัศน์ พูดถึงธุรกิจสื่อบันเทิงที่ซื้อมาลิขสิทธิ์รายการหนังอินเดีย ไปจนถึงขยายกิจการไปทำสินค้าขายเองด้วยอะไรพวกนี้ ซึ่งประธานเหมียวไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะ ยิ่งถ้าเราดูที่งบการเงินเพียงอย่างเดียวครับ นับตั้งแต่ปีปีโควิดเป็นต้นมาเลยแล้วกัน สินทรัพย์เพิ่ม รายได้เพิ่ม กำไรเพิ่ม โห นี่มันเป็นหุ้นเติบโตเร็วชัดๆเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ ราคาหุ้นครับมันกลับไปตรงกันข้ามนะสิ ราคาหุ้นเริ่มไหลลงแล้วครับ จาก สิบสอง บาท เหลือ สิบ บาท เหลือ หก บาท แต่จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ มันเป็นดีลสะเทือนวงการในตอนนั้นอย่างหนึ่งก็คือ การประกาศเข้าซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นน่ะหุ้นตกลงมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตรงนี้น่าสนใจยังไง อย่างแรกครับ เป็นการประกาศในช่วงที่ราคาหุ้นกำลังไหลตกลงมาอย่างมาก จาก สิบสอง บาท หลุด สี่ บาทแล้วอะตอนนั้นหลุดไป สาม บาทกว่าๆ และข่าวดีนี้ก็ทำให้ราคาหุ้นพุ่งพรวดขึ้นไปยืนอยู่ในหลัก ห้า บาทได้เลย หมายความว่าถ้ามีใครบางคนบังเอิญรู้ หรือว่าบังเอิญคาดเดาดีลนี้ได้ล่วงหน้า สามารถซื้อกักตุนหุ้นไว้ก่อนเพื่อทำกำไรได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบฟรีๆ ซึ่งเอ่อตลาดหุ้นไทยเรากฎเกณฑ์เขาเข้มมาก คนไทยก็เป็นคนดีมีคุณธรรม คงไม่มีไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นหรอกมั้ง อย่างที่สองก็คือ มีการออกหุ้นกู้เพื่อหาเงินเข้าบริษัทเพิ่มอีก แปดร้อย ล้านบาท ซึ่งจริงๆหุ้นกู้ของ JKN ก็ไม่ได้ขายให้รายย่อยหรอกนะครับ เพราะว่าให้เหล่านักลงทุนรายใหญ่หรือกลุ่ม High Net Worth เท่านั้น ซึ่งกระแสการซื้อ Miss Universe ก็คาดว่าทำให้หุ้นกู้ แปดร้อย ล้านบาทขายหมดเกลี้ยง เป็นอีกชุดหนึ่งของหุ้นกู้ JKN ที่ขายได้หมด อย่างที่สามก็คือ พอราคาหุ้นขึ้นมาได้หน่อยนึง ราคากลับค่อยๆไหลลงเรื่อยๆ พร้อมกับการขายหุ้นของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด ตอนนั้นประมาณ สี่สิบเก้า ล้านหุ้นในราคาประมาณหุ้นละ สี่ บาท ก็เหมือนมีการขายทำกำไรออกมา หรือว่าขายเอาเงินไปทำอย่างอื่นประมาณ สองร้อย ล้าน ตามมาด้วยสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่สี่ก็คือการเพิ่มทุนหรือการออกหุ้นใหม่มาครับ หลายคนน่าจะรู้กันดีว่า พอมีการออกหุ้นใหม่มาด้วยการเพิ่มทุนเนี่ย บริษัทจะมีตัวหารกำไรเพิ่มขึ้นอายกตัวอย่างสมมุติเราถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ มีกำไร หนึ่งร้อย บาท เราจะได้ส่วนแบ่ง สิบ บาทใช่ปะ แต่ถ้าบริษัทออกหุ้นเพิ่มทุนในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เท่ากับว่าตอนเนี้ยหุ้นอ่ะจะเพิ่มจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย หุ้นแล้ว ถ้าบริษัทมีกำไร หนึ่งร้อย บาทเท่าเดิม ได้กำไรมา สิบ บาท เราจะได้ส่วนแบ่งแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสัดส่วนเราเหลือลดลงแล้วไง ถ้าอยากจะได้สัดส่วนเท่าเดิม ก็ต้องควักเงินเพื่อซื้อหุ้นเพิ่มทุน เพราะงั้นครับเวลาบริษัทเพิ่มทุนอ่ะก็มักจะทำให้ราคาหุ้นไหลลง อย่างที่หลายคนน่าจะได้ทราบกัน สาเหตุที่เขาต้องเพิ่มทุนเพราะว่าในจุดนั้นน่ะ JKN มีหนี้เยอะแล้ว จะไปกู้เงินธนาคารก็น่าจะคิดดอกเบี้ยแพง ดอกเบี้ยก็พุ่งขึ้นสูงด้วย จะออกหุ้นกู้ก็ลำบาก เพราะตอนนั้นก็ออกมาหลายชุดแล้ว เพราะงั้นก็เลยต้องใช้วิธีการเพิ่มทุนเป็นการหาเงินเข้าบริษัทต่อ แต่ปัญหาก็คือพอมีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามา หุ้นเพิ่มทุนล็อตหลังในปี สองพันยี่สิบสาม กลับขายได้ไม่หมดซะอย่างนั้น สมมุติว่าบริษัทประธานเหมียวต้องการเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ก็ออกหุ้นเพิ่มทุนมา ห้าร้อย หุ้น เอ้ย ห้าร้อย ล้านหุ้น ขายหุ้นละ สาม บาท ก็ได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านใช่ไหมครับ แต่สมมุติว่าหุ้นเพิ่มทุนของผม ขายออกได้แค่ สองร้อย ล้านหุ้นล่ะ มันก็ได้เงินแค่ หกร้อย ล้านบาท ตอนนี้เริ่มมีปัญหาสะดุดแล้ว เพราะแทนที่คาดว่าจะได้เงินไปใช้หนี้ เริ่มมีปัญหาเงินสดขาดมือ แต่คือจริงๆเราไม่เรียกว่าเริ่มมีปัญหาหรอก เพราะว่าเรื่องเงินสดขาดมือมันเป็นปัญหาของบริษัทมาสักพักแล้ว เพราะถ้าเราไปดูในงบกระแสเงินสดของบริษัทนะครับ ก็จะพบว่ามีปัญหาขาดเงินสดต่อเนื่องทุกปีในช่วงหลัง คือเขามีกำไรทุกปีนะ ไม่ปฏิเสธอันนี้จริงๆ แต่เงินสดติดลบปีละ สองพัน ล้าน สองพัน ล้าน ปีล่าสุด สองพันแปดร้อย เกือบ สามพัน ล้านแล้วนะครับ สาเหตุเพราะอะไรกันล่ะ ข้อแรก JKN มีลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าเราเชื่อตามตัวเลขในงบการเงิน คือไม่ได้บอกว่ามันเชื่อไม่ได้นะ แค่สมมุติว่ามันเป็นจริงเราเชื่อแบบนั้น เราจะพบว่ามันเหมือนกับการขายของ แต่ขายให้ลูกค้าติดเครดิตมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเงินไม่ได้ พอเก็บเงินไม่ได้ เราก็ไม่มีเงินหมุนเวียนไปจ่ายเจ้าหนี้ ข้อสองคือ กว่าจะเก็บเงินได้ก็ใช้เวลานาน สมมุติเราขายของครับ เราก็เก็บเงินลูกค้าไปซื้อของจากซัพพลายเออร์มาขายต่อใช่ไหม ในส่วนของ JKN เหมือนกับให้ลูกค้าเอารายการไปใช้ก่อนเลย แล้วค่อยมาจ่ายเงินทีหลัง ซึ่งค่าเฉลี่ยของการเก็บเงินลูกค้าตรงนี้อยู่ประมาณ แปด เดือน เอ้ย คือสำหรับบริษัททั่วๆไปอ่ะ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนี้ก็เยอะแล้วนะ หรือกรณีอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ขอยกตัวอย่างเขาหน่อยแล้วกันอะ ประธานเหมียวเคยทำคลิปว่า เซเว่น เขาเก็บเงินสดจากลูกค้าตลอด ได้เงินสดเข้ามาทุกวัน แล้วค่อยไปค้างจ่ายกับซัพพลายเออร์อีกที อันนั้นเขาจะมีเงินสดเข้ามาตลอด ส่วน JKN จะเป็นเรื่องตรงข้ามกันเลย คือเงินเขาจะ short ง่าย ข้อสาม คือการเอาหนี้สินระยะสั้นไปลงทุนซื้อสินทรัพย์ระยะยาว เช่น ซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ และหวังว่ามันจะปั่นกระแสเงินสดออกมาเพื่อเอาไปชำระหนี้ระยะสั้นได้ แต่พอการลงทุนไม่ออกดอกออกผลตามที่คิด แล้วทีเนี้ยหนี้ระยะสั้นมันถึงเวลาครบกำหนดก่อน เจ้าหนี้มารอทวงเงินแล้ว เราก็ไม่มีเงินไปจ่าย วิธีแก้ปัญหาก็คือการออกหุ้นกู้ ออกหุ้นกู้ พอหุ้นกู้เก่าหมดอายุก็ออกชุดใหม่ เอาเงินมาจ่ายคืนหุ้นกู้ชุดเก่า ซึ่งมันก็ทำได้ในภาวะที่บริษัทกำลังเติบโตได้ดี และอยู่ในยุคดอกเบี้ยต่ำ แต่พอดอกเบี้ยสูง หุ้นกู้ก็ต้องให้ผลตอบแทนสูงตามไปด้วย หมายถึงภาระหนี้ของบริษัทที่มากขึ้นตามไปอีก จนกระทั่งล่วงเลยมาถึงช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับ เดือนสิงหาคม บริษัทก็ออกมาประกาศว่าไม่สามารถจ่ายหนี้หุ้นกู้ได้ กลายเป็นคลิปที่ประธานเหมียวทำลงไปเมื่อต้นเดือนกันยายน สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ ทีนี้ครับตั้งแต่วันนั้นที่มีปัญหาจ่ายหุ้นกู้ไม่ได้ หุ้นก็โดนถล่มขายยับเลย แถมเจ้าหนี้หุ้นกู้รายอื่นๆ ก็ขอใช้สิทธิ์ทวงหนี้พร้อมกันด้วย ทีนี้มีปัญหาแล้วครับจากราคาหุ้นที่ ดิ่งอยู่แล้วนะ สองจุดห้า บาท มาเหลือ หนึ่ง บาทกว่าๆ ตอนนั้นทางผู้บริหารเขาก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงนะครับ เล่าสาเหตุต่างๆที่จ่ายคืนไม่ได้ แล้วก็ยืนยันว่าจะหาเงินมาจ่ายคืนหุ้นกู้ คือเรื่องราวตรงนี้อยู่ในอยู่ในคลิปที่แล้วหมดเลย สามารถย้อนกลับไปดูกันได้เช่นเคย ส่วนนี้คือต่อจากคลิปเก่าครับ หลังจากนั้นครับมีการประชุมกับเจ้าหนี้หุ้นกู้ชุดแรก ซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดีก็คือยืดระยะเวลาการจ่ายหนี้ไปได้ คือเจ้าหนี้เขาก็คงไม่อยากจะให้มันผิดนัด เพราะมันเสี่ยงต่อการไม่ได้คืนหนี้ใช่ปะล่ะ ทุกอย่างเหมือนจะไปด้วยดีครับ แต่ล่าสุดก่อนจะมีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สามของบริษัทในปีนี้ออกมา JKN ก็แจ้งว่าได้ยื่นขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง เป็นข่าวใหญ่อีกรอบ ข่าวออกมาปุ๊บ หุ้นก็โดนเทขายยับอีกรอบ สี่ ฟลอร์เลย อ่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้น หุ้นไทยนะครับจะมีกำหนดในแต่ละวันว่าจะไม่สามารถบวกขึ้นหรือไม่สามารถลบลงได้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกมันว่าเพดานหรือว่า ceiling และก็พื้นหรือว่าฟลอร์คือต่อให้มันจะเป็นหุ้นที่กากขนาดไหนเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ว่าหุ้น JKN กากนะอย่าใส่ไฟคนดูทั้งหลายครับใส่ไฟเดี๋ยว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 หมายศาลมาอีก หมายถึงว่าหุ้นกากๆทั่วไปอ่ะโดนเทขายยับแค่ไหนวันหนึ่งก็ติดลบลงไปได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างหุ้นดีของเรา JKN อ่ะเปิดตลาดมาวันที่เก้าครับลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบก็ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองไม่ลบหูสุดยอดเพราะว่าบริษัทฟื้นแล้วเปล่าตลาดหุ้นหยุดเสาร์อาทิตย์พามวันที่สิบสามครับลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาวันอังคาร ก็ลบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันบอกได้ว่ามีแต่คนรุมขายทิ้งอ่ะซึ่งถ้าเป็นที่ตลาดอเมริกานะครับเขาไม่กำหนด ceiling แล้วก็ฟลอร์เอาไว้นี่คืออาจจะร่วงยับไปมากกว่านี้แล้ว แต่จริงๆการติดลบไปสี่ฟลอร์ก็ถือว่าลบไปเยอะมากไม่แพ้กันเลยนะ จากราคาประมาณหนึ่งบาทนิดๆครับเหลือ ศูนย์จุดสองห้า บาทคือยี่สิบห้าสตางค์อ่ะและล่าสุดหุ้นก็หยุดร่วงลงเพราะตลาดหลักทรัพย์ไทยทำการจับแขวนหรือว่าระงับการซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากบริษัทมูลค่าหมื่นล้านตอนนี้ลดลงเหลือมูลค่าแค่ประมาณสองร้อยห้าสิบล้าน เท่านั้นเองอ่ะแล้วก็มาถึงประเด็นที่หลายคนกำลังพูดถึงล่าสุดก็คือการยื่นศาลล้มละลายนะครับ พอถึงจุดนี้อ่ะคาดว่าที่ยื่นเรื่องฟื้นฟูกิจการกับศาลล้มละลายกลาง อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดแบบว่าเฮ้ยบริษัทล้มละลายหุ้นตกเจ้าของเจ๊งยับอะไรทำนองนั้น ความเป็นจริงก็คือการยื่นฟื้นฟูกิจการถ้าศาลรับเรื่องนะครับรับแผนฟื้นฟูกิจการเป็นการ save บริษัทตัวเองมากกว่าเหมือนให้ศาลช่วยสั่งบล็อกเลยบล็อกเจ้าหนี้เอาไว้เลยว่าอย่าเพิ่งมาทวงหนี้ไม่ต้องจ่ายหนี้ก่อน ในระหว่างนั้นก็ทำธุรกิจต่อไปได้ตามแผนเพื่อหารายได้ทำกำไรมาจนกระทั่งสามารถจ่ายคืนหนี้กับเจ้าหนี้ได้ในที่สุดซึ่งถ้าทำสำเร็จอะตามแผนเนี่ยเจ้าหนี้ก็จะ happy ในภายหลังเพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่โดนเบี้ยวหนี้แต่แต่แต่อันนี้ย้ำว่าในกรณีที่ทำได้สำเร็จนะครับ ถึงจะเป็นการ happy ด้วยกันระหว่างเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ซึ่งบริษัทที่อยู่ในเคสนี้ที่ดังที่สุดก็น่าจะเป็นการบินไทยที่อยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการอยู่ในตอนนี้เขาก็จะไม่สามารถสร้างหนี้ใหม่ได้ก็ได้แต่ทำการปรับโครงสร้างบริษัทขายทรัพย์สินและพยายามกลับมาทำกำไรให้มากขึ้นอ่ะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็แบบสมมุติเราทำธุรกิจแมวๆแล้วกันเจ้าหนี้มาทวงหนี้ล้มละลายการล้มละลายคือการที่เราไม่สามารถจ่ายได้ล้มละลายก็คือการที่เราจับแมวย่างเอ้ย โหดไปเปล่าวะเอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยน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 เอาเป็นไก่แล้วกันครับล้มละลายหมายถึงเราไม่สามารถไปจ่ายหนี้ได้แล้วเราก็จับเอาไก่ไปย่างแล้วก็แบ่งส่วนต่างๆให้กับเจ้าหนี้เป็นการชำระหนี้แทนเจ้าหนี้คนนี้ได้ปีกคนนี้ได้สะโพกคนนี้ได้หน้าอกอะไรประมาณทำนองนั้นแต่การฟื้นฟูกิจการมันจะประมาณว่า เราไปยื่นต่อศาลบอกขอไม่ย่างไก่ได้เปล่าไม่ไม่ได้ไม่ไม่อยากย่างขอหยุดหนี้ไว้ก่อนเลยแล้วขอเลี้ยงไก่ต่อเลี้ยงให้มันออกไข่ออกลูกมาเอาไข่ไปขายส่วนหนึ่งก็เลี้ยงเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขยายจำนวนไก่มีไก่มากขึ้นขายไข่ได้มากขึ้นสุดท้าย เจ้าหนี้ก็ได้ทั้งไข่ทั้งไก่ตัวใหม่ win-win happy กันทั้งคู่ถึงจะช้าหน่อยก็ตาม อะไรทำนองนั้น แยกกันออกใช่ไหมระหว่างล้มละลายกับฟื้นฟูกิจการ แล้วในเคสของ JKN ล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะเข้าสู่การฟื้นฟูกิจการ และทำได้สำเร็จจริงๆ หรือไม่ บริษัทนี้จะสามารถ comeback กลับมาได้ไหมยังไงก็ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นต่อในคอมเมนต์กันได้เลยครับ